เบื่อสีโช้คเดิมกันหรือยัง และนี่คือสีที่คุณสามารถเปลี่ยนสีโช้คได้ โดยการ wrap เปลี่ยนสีโช้คนะครับด้วยสติกเกอร์เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบตามคอนเซปต์การแต่งไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีเขียว สีม่วงเอฟเฟกต์สีชมพู สีเงิน สีม่วง สีแดง สีเงิน สีเทา สีน้ำเงิน Kevlar เช่นคันนี้นะฮะโช้คเดิมก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะครับตอนนี้ก็ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นสีทองเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถแล้วก็เข้ากับธีมการแต่งก็คือแต่งโทนน็อตทองก้านเบรกก้านคลัตช์ทองโช้คทองก็จะเข้ากับแนวทางการแต่งใน pattern นี้นะครับผมโทนสีทั้งหมดก็จะเป็นโทนสี anodize นะครับก็จะมีความเงานะครับประกายคล้ายโทนพวกของแต่งที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี เรื่องของการนัดคิวช่างก็สามารถทักแอดมินเพจมาได้เลยนะครับระยะเวลานะครับอยู่ราวๆนะฮะสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงในการ wrap ต่อหนึ่งคันเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะก็จะมีตั้งแต่ rate แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วแต่รุ่นและแต่ความยากและแต่ความกว้างของกระบอกโช้คนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนสนใจทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับจองคิวล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะฮะผมการ wrap โช้คนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าเพราะว่าอายุการใช้งานของสีนะฮะราวๆห้าปีนะครับแล้วก็เรื่องของความทนบอกเลยว่าติดยันลูกบวชเลยฮะผมขอตัวให้ข้าวแมวก่อนนะครับต่อก่อนนะครับแล้วก็กำไรของลูกค้าทุกอย่างนะครับอยู่ในท้องแมวหมดแล้ว <laughs>